สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้ย้ายครับย้าย บรรลุยงาน เหมาครับ เหมาขุดตอยูคาไว้นะครับ10 ไร่ บอกราคาเลยครับ 28,000 ครับ10 ไร่ 28,000 บางคนบอกถูกบางคนบอกแพงราคานี้ไม่รู้อยู่ได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอลุ้นครับตอยูคาก็ประมาณนี้ครับ ตอยูคาตอ2ครับบาซาน ตอเล็กบ้างตอใหญ่บ้างนะครับ ขุดเวียง สุดแขนซ้ายขวากองยาวนะครับ มันก็สิมีต่อยูคาแค่ประมาณครึ่งหนึ่งครับอีกครึ่งไปฝั่งนู้นมันบ่ค่อยมีต่อครับมันบางทั้งเทิงเพิ่นว่า เพิ่นย่างไปเบิ่งแล้วเพิ่นว่าทั้งเทิงมันบ่มีต่อครับมีกอไผ่อยู่ประมาณ5กอครับ ผักกอไผ่หน่อย ทั้งเทิงต่อยูคามันแทบจะบ่ค่อยมีครับเพิ่นว่าประมาณ4ไร่น่ะจะบ่มีต่อยูคาเลยแต่ว่าก็สิมีพวก ป่าน้อยๆก็สิเคลิงออกให้เบิดครับให้แปลน ราคานี้ไม่รู้ถูกหรือแพง <laughs> ต่อราคากันอยู่พี่น้องแต่เช้าเทื่อสิได้กัน ตอนแรกเหมาไว้ 30,000 ครับ แต่ว่าก็คุยกันเบ็ดเสร็จแล้ว 28,000 ว่าซั่นเอาเฮ็ดไป เพราะว่าใส่ว่าข้างบนมันไม่ค่อยมีตอครับมันก็สิมีแต่นี่ครับท่อนหน้าในจากกอไผ่ลงมานี่ตอเยอะอยู่ ตอก็ถือว่าทีอยู่นะครับนี่ก็ถือว่าทีอยู่ แต่ข้างบนนู้นบ่ค่อยมีตอครับตอบาง นี่ครับตอน้อยดึงทีเดียวเลยครับ น้อยแน่ใหญ่แน่ร่วมๆกันครับ จะหมูหรือจ่าเดี๋ยวก็รู้ <laughs> ทำกลางคืนเลยครับเอาให้มันแล้วเลยคืนนี่ บุย มันสิแล้ววะล่ะ ไม่น่าเสร็จครับ แต่ตอใหญ่นี่ครับเราต้องขุดครับ ตอใหญ่เราต้องขุดครับตัวน้อยนี่เขาดึงเลย ตอน้อยๆจังสิ เราสามารถดึงขึ้นได้เลยครับตอเดียวทีเดียวไม่ต้องขุดแต่ตอใหญ่ต้องขุดหน่อยนึงครับ เซฟแรงลดหน่อย นี่ครับ กองยาวสุดแขนซ้ายขวานี่ครับดึงเอาเลย เคาะดินออกให้แกเล็กน้อย เพื่อที่ให้เขาเผาง่ายๆครับจะปลูกมันครับพี่น้อง เป็นสีโลอกปลูกมัน จริงๆแล้วถ้าได้คิปเปอร์นะครับเขาเรียกอะไรนะไอตัวขุดตอยูคาน่ะจะง่ายมากเลยครับ หัวขุดตอยูคาไอเป็นสองแขวไหม จวดคักเลยเหรอพี่น้องนี่เห็นป่ะตอหน่อยเขาก็ดึงเอาเลยครับ หน่อยแน่ใหญ่แน่ปนกันไปครับ นี่ครับอ๋อ เล็กบ้างใหญ่บ้างปะปนกันไปครับ ข้างบนว่าตอบางๆหน่อยก็ อารมณ์รวยกันไปครับโดยเฉลี่ยไปหมองมีหมองบ่มีครับพี่น้อง ราคาพอไปพอมาเฮาเฮ็ดได้เพิ่นอยู่ได้ อันนี้ก็ ถ้าอาจารย์อ๊อดสู้ไหวก็คืนนี้ก็จะเมี่ยนเลยครับ ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะถูกหน่อยอยู่10 ไร่ 28,000 ตกไปแล้วไร่ละ 2,800 นะครับ ไร่ละ 2,800 ก็ถือว่าบ่ฮู้ว่าแพงถูกหรือแพงนะผมว่าถูกอยู่แล้ว แต่ว่าข้างบนเนาะอาศัยว่าข้างบนมันบ่ค่อยมีครับ อาศัยว่าข้างบนมันบ่ค่อยมีตอครับ เพิ่นว่ามันน้อยทั้งเทิงแทบจะบ่มีเลยตออยู่ค่ะประมาณ4 ไร่ข้างบนครับไม่มีตอ มีก็น้อยๆบางๆตอน้อยครับแล้วก็มีกอไผ่ กอไผ่ก็นี่ครับเป็นไผ่น้อยครับพี่น้อง เป็นไผ่นี่ครับนี่ 4-5 กอทั้งเทิง ก็จะมีแค่ตอโซนนี้นะครับ ขึ้นไปเทิงเพิ่นว่าบ่มีเพิ่นผู้ย่างไปเบิ่งเนาะ ราคานี้ถูกหรือแพงครับพี่น้อง FC ช่วยกันคอมเมนต์มาครับ นี่สิรูปบ่พี่น้อง <laughs> จริงๆแล้วงานเหมาเสี่ยโบ๊ท จะไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน เฮาเหมากะเหมาแพงก็สิว่าเพิ่นว่าแพงครับ เฮาเหมาถูกก็ย้านเจ้าของขาดทุนไหมครับ ส่วนมากถ้าทำเป็นงานชั่วโมงจะสบายใจกว่าแต่เพิ่นก็อยากให้เหมาครับ สบายใจสุดๆเป็นงานชั่วโมงเลยครับ แต่ว่าเพิ่นอยากให้เหมาเนาะ เหมาก็เหมาครับจริงๆแล้วเสี่ยโบ๊ทไม่อยากเหมาหรอก ย่านเขาดักเจ้าของครับ หาพื้นที่ครับกำลังเปิดหน้าใหม่ มันจะได้ประมาณสัก5 แถวครับประมาณ5 แถวสุดมือซ้ายขวาเลย ได้ประมาณ5 แถวครับ นี่ข้างๆนี่จะเคลียร์ลิงออกให้ด้วยนะครับ หกๆจังสิ เพิ่นก็ว่าให้ขวดออกให้เพิ่นแน่เพิ่นสิเผาเพิ่นสิปลูกมันครับ ฮึมั่งโพ่นครับมั่งโพ่นก่อน ผมก็ไม่ได้เดินไปดูนะว่าข้างบนในตอเยอะตอน้อยครับแต่แกบอกว่าไม่มีตอครับข้างบน มีก็บางๆเนาะ แต่ว่าก็สิย่างขวดออกให้เบิดละครับสิหน่อยสิหลายก็ย่างขวดออกให้เพิ่นเบิด แต่มันหนักหน่อยจะตรงข้างหน้านี่แหละครับ ก็ถือว่ามีตอครึ่งต่อครึ่งครับมีตอครึ่งต่อครึ่งมีอยู่ตอเต็มๆเลยประมาณ6ไร่ครับ มีตอประมาณ6ไร่กับกอไผ่5กอประมาณนี้ครับ5-6กอ ตีไป28,000ครับ จักสิลุบบ่ลุบแล้วพี่น้องเอ้ย เราก็อยากได้เงินครับ เพิ่นก็บ่อยากเสียหลายเฮาก็อยากได้หลายเฮา มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับ ตอนแรกก็ขอ30,000ครับ ขอเหมา30,000แกก็ต่อรองนะครับ <laughs> เหมา30,000เพิ่นต่อครับเพิ่นต่อรองเหลือ28,000ก็มันได้ย้ายรถมานะครับก็เลยอ่ะตอนแรกก็ให้นายหน้ามาดู ถ้าเหมา30,000จะตกไปไร่ละ3,000ครับ นี่ครับสระโพนให้พร้อมด้วยพี่น้อง จริงๆแล้วถ้าประมาณ6ไร่นี่6ไร่7ไร่นี่ ต่อยูคาเสร็จไหมคือวันหนึ่งนี่เนาะสูสีเนาะ6ไร่7ไร่ขุดต่อยูคานี่น่าจะสูสีครับวันหนึ่ง ไม่เสร็จก็เหลือน้อยผมคิดว่านะ โอ้ แต่เข้าไปข้างในฝนมันตกอยู่ครับช่วงนี้ก็สิซุ่มแน่อยู่จักหน่อย แต่จริงๆแล้วรอทำหน้าฝนก็น่าจะง่ายกว่าแต่เจ้าของรีบจะปลูกมันครับพี่น้อง งานทอยก็รออยู่ งานนี้เขาก็รีบอยากทำครับเขาเฝ้าอยากเอฟพี่น้อง ปลาแขกข้างในต่อหลายบ่ บ่มี ข้างในบ่มีต่อ อ๋อนี่ผู้ยังไปเบิ่งงานนี่ ข้างในบ่มีต่อแต่สรุปแล้วมีต่อประมาณอยู่ประมาณ5-6ไร่นี่แม่นบ่ มีต่ออยู่ประมาณ5-6ไร่ครับ
แต่พูดถึงว่ามันคนง่ายมันงัดขึ้นงัดขึ้นผู้ใดก็ได้เสียตามันดินทรายลุ่ม
มันก็ต่อใหญ่ต่อน้อยงัดยากแน่ง่ายแน่ก็ธรรมดาละปลาแขกบอกมีต่อเต็มๆประมาณ5-6ไร่ครับ ก็กอไผ่อีกเจ้าก่อนนี่6 5กอ
มันบ่แม่นว่าหาหกกอดอกเอาเบิ่งนั่นน้อยๆนั่นมันมีกอใหญ่กอเดียวนี่
โอ้นี่กอใหญ่กอเดียว
เออนอกนั้นก็น้อยๆลุ่มลุ่มลุ่มซื่อๆ
อ๋อข้างในน้อยๆ จานรถอยู่ลมหล่นแล้ว ฮะ
มันน้อย
ใช่ครับ
ว่ามันใหญ่ อ่านร่วมแดงบ่แม่นตัวนี้
แต่ว่าพูดถึงตอนน้อยๆนี่ย่างดึงได้เลยเด้เนาะ
แม่นงัดขึ้นงัดขึ้นเลยมันดินทรายมันบ่ได้นั่นน่ะ
นี่ไหมให้มันต่อหน่อยอยู่นี่ใหญ่แน่แต่ว่าส่วนหลายก็ต่อน้อยๆเนาะ
เออมันงัดขึ้นได้อยู่แล้วเห็นบ่เรางัดเบิ่ง บ่ได้ขุดอ้อมข้างอ้อมเดียวเด้องัดขึ้นโลดมันก็ขึ้น
จัดไปครับ ได้แน่รูปแน่ก็แบ่งกันไปตัวเนาะเฮ็ดจั่งใด
โอ้ยมันบ่ขาดทุนดอกข้อยเบิ่งแล้วแต่ข้อยรื้ออยู่นี่ เขารื้อ1,800มันก็รื้อเสียตัด
แม่นบ่ ไร่ละ1,800เข้าก็ลื้อน่ะ
แม่น
โอ้ยเฮ็ดถูก
โอ้อันชั่วโมงเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงละ 1,800อ๋อชั่วโมงละ
อันนี้เหมามันได้นั่นอยู่แล้ว
สรุปแล้วเราเหมาอยู่2,800โอ้28,000เนาะ
28,000
28,000ไร่ละ2,800แต่ว่าทางเทิงมันบ่มีแม่นบ่
มันหลายก็งัดงัดขึ้นงัดขึ้นมันก็นั่นแหล้ว โอ้คันแม่นข้อยไปย่างงัดขึ้นงัด
ที่จริงนี่เฮ็ดขึ้นมื้อนี้กับคืนนี้ก็แล้วเดะนี่
แม่น คันว่าอั่นปล่อยเขาลงเฮ็ดโอว่า
ย้านว่าเราบ่เฮ็ดนั่นล่ะ
เฮ็ดจานวัดนั่นข้อยเว้ากับเลาแล้ว
เฮ็ดโลดเอามื้อแลงให้มันแล้วโลดเนาะ คืนนี้เอามันแล้วโลด
เฮ็ดงานยามคืนตัวมันแฮ่งง่ายสบายกว่า ยามคืนข้อยบ่ย้านเด้ข้อยก็นำอย่างเดียวเลยข้อย
โอ้ห้องอีๆคือกันเด้ปลาแขก <laughs> ทางหน้ามันอยากแกนอยู่เนาะ
มัน
พู้นไปทางในเป็นตาหลุมอยู่แหม
ต่ออิหยังบ่คุณ
อู้โอ้มันมีหิน ดังควกมาหนึ่ง จักสิหลุบบ่หลุบแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเถอะ <laughs> มีต่ออยู่ประมาณ6ไร่ครับปลายแขกบอกย่างไปเบิ่งกันแล้ว จัดไปครับพี่น้อง
อิหยังวะ
หิน ก็บ่แม่นหินว่ะ
โอ้ยหินนี่นี่หินนี่
โอ้ต่อส่ำนี้คือได้ขุดหลายปานนี้บ่วะ อื้อ แมคโครนี่มันก็แรงหลายเติบเด้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดึงปุดๆๆๆๆเลยแหม นี่ถ้าแมคโครบ่ดีนี่สายแตกเลยเด้นี่ บ่ได้กินง่ายปานใดเด้อครับต่อยูคานี่ <laughs> มันก็มีต่อใหญ่บ่จักต่อดอกนอกนั้นก็น้อยๆครับในสวนนี่ดึงเอาดึงเอาเลยล่ะ ข้างในพุ่นครับ ต่อบ่ใหญ่ ส่ำ เหง้าขา อือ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  ว้าว โอ้ เออมาเคาะแซนใส่กันนี่ละ
อะไรกัน
ถมครับ โอ้มีอีกต่อหนึ่งครับ เฒ่าแก่ก็บ่เคยเหมาครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยกันเอาเถาะ คนละความคิดคนละนิดคนละหน่อยครับ เฒ่าแก่ก็ไม่เคยเหมา ต้องหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ จะมีอีกงานอีกหนึ่งนะครับอีกงานหนึ่งเขาให้ไป ขุดฝังหินครับนี่ เราอยู่ใกล้ๆเขาเรียกอะไรวัดป่าช่องชาติหูจักบ่หมู่เจ้าหูจักบ่ วัดป่าช่องชาติมันสิอยู่ทางภูเนี่ยครับ พู้นเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆบ่ครับขาวๆพู้น วัดป่าช่องชาติ เดี๋ยวสิพากันขึ้นไปเล่นอยู่ครับ เดี๋ยวให้อาจารย์รอที่งานจะเข้ากันเนาะ ฝนก็ยามมื้อเช้าก็ตกครับตกทุกมื้อเลยครับอยู่นี่ พอแล้วครับ โอ้บ่ง่ายเด้อพี่น้อง นี่จะคิดเบิ่งเฮ็ดอยู่นี่เกือบครึ่งชั่วโมงละ เกือบ20นาทีเอาเกือบ20นาทีเพิ่งได้ไม่กี่ต่อเองนี่แต่ว่าก็ขวดพ่นอยู่ครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมฮ้อนๆจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผมว่างานนี้เราก้าวไปถึงไหนแล้วเนาะโอเคครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ